ขึ้นสวรรค์มาเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ย
น่าจะถ่ายป้ายตรงทางขึ้นสวรรค์มาด้วยอะ
แต่ก่อนนะคะ เราขึ้นสวรรค์มาแล้วไม่รู้เห็นหรือเปล่าฉันว่าเห็นเนี่ยเราขึ้นสวรรค์มาแล้วอยู่ชั้นบนนะคะที่ชลดาค่ะชลดาเป็นเพื่อนที่พาขึ้นสวรรค์มาค่ะ
ใช่ค่ะได้บุญเยอะสุดแล้ว
นะคะก็ <laughs> รู้สึกดี รู้สึกดีสบายเหลือเกินแต่หิวข้าวมากเลย
แต่ฝนจะตกด้วยอ่ะไม่ดีเลยอ่ะ
เออฝนฟ้ามืด
แม่ขอดูภูเขาทองหน่อยเหรอสวยจัง
ให้ดูแล้ว มองไม่เห็นอะคือแดดมันบังหน้า
อืม
โอเค <laughs> สบายใจรู้สึก <laughs> เป็น อานิสงส์
บุญ
<laughs> โสบสูบบุญ
จะได้เปล่าก็ไม่รู้จะดูทาง
ไม่รู้จะได้เปล่า เสพบุญกันนะคะ
<laughs> นี่ได้นี่ด้วยสวยไหม อันไหนนะอันสีส้มนี่สายสิญจน์
อันสีดำนั้นมันนานแล้วควรจะตัดทิ้งได้แล้วนะคะ
อืม ไม่มีกรรไกรเดี๋ยวค่อยตัด
โอเคค่ะไปทำมาที่ไหนคะสายสิญจน์เส้นแรก
เส้นแรกนี่ที่ไหนนะวัดไอ้เนี่ยค่ะวัดท่ากระร้อง
โอ้วัดท่าการร้องนะคะที่ห้องน้ำมันสวยๆค่ะที่จังหวัดพระนครเอ้ยไม่ใช่อันนั้นวัดไอ้นี่
หืม ไม่ใช่ ถูกแล้ววัดท่ากระร้อง
เออถูกแล้ว
อันนี้วัดหน้าพระเมรุ
อ่ะเธอผิดวัดหน้าพระเมรุนี่วัดหน้าพระเมรุนี่ที่ไม่โดนพม่าเผาใช่ไหม
เออที่เป็นพม่าเผาอะ
วัดหน้าพระเมรุก็เป็นวัดที่พม่าไม่เผาเพราะว่าพม่าเอาวัดพระเมรุเป็นที่ตั้งที่เป็นที่ตั้งนะคะก็เลยไม่เผาค่ะขนาด
ป้อมค่ะเป็นป้อมค่ะ
ขนาดพม่านะคะยังไม่เผา
แล้วเราก็จะมาเล่าเรื่องประเทศอะไรกัน
พม่ายังไม่เผาที่ตั้งเลยนะคะแต่เสื้อแดงเผาค่ะ
แรงค่ะโดนแบนนะ Socialcam พวกนี้
ไม่เป็นไรค่ะ Socialcam อันนี้เป็นส่วนตัวนะคะ private ค่ะสวัสดีค่ะ